สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเค้กกล้วยหอมกินอีกแล้วนะคะ <laughs> คือ มันเป็นสิ่งที่ทำง่ายค่ะ <laughs> เค้กกล้วยหอมนะคะทำง่ายแล้วก็ รวดเร็วด้วย ก็เลย ชอบทานด้วยแหละค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรา คือ ก็เพิ่งจะทำไป เมื่อไม่เร็วนี้นะคะ แต่ก็อยากจะทำอีก แต่งวดที่แล้วที่ทำอ่ะ คือไม่ได้แบบ คือเขาเรียกอะไร ไม่ได้ทำคลิปตอนที่ว่าเราผสมอะไรให้ไปมั่งนะคะ แต่คลิปนี้ เรามาจะทำการ ทำส่วนผสมให้ดูนะคะ ว่าเราใส่อะไรลงไปมั่ง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ในถ้วยแก้วใบนี้เราก็จะเห็นว่ามัน เราบดละเอียดแล้วนะคะ นี่คือกล้วยนะคะ กล้วย4ใบนะคะ กล้วยหอม4ใบค่ะ คือเราบดละเอียดแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็แล้วแต่ คุณ ชอบนะคะ สุก็เราก็จะตีไข่ใส่ประมาณ3ฟองนะคะ3ฟอง เราก็ตีไข่ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะตวงแป้ง ที่เราใช้ บดเลยค่ะนี่อันนี้คือ1ถ้วยนะคะ1ถ้วยตวงนะคะ ประมาณ1ถ้วยตวงลงไปแล้วนะคะ นี่คือถ้วยที่2นะคะ ถ้วยที่2นี่ก็คือถ้วยที่3นะคะ 4ถ้วยก่อนนะคะ เราก็มาคนให้เข้ากันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ผงที่เวลาเราจะทำ ขนมปังนะคะ ที่ทำให้มันฟูขึ้นนะคะ ใส่ไปสองถ้วยตัวนี้นะคะ พอนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่เบกกิ้งโซดาไปด้วยนะคะ ตัวนี้คือเบกกิ้งโซดานะคะ เราก็ใส่ไป2ช้อนเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อย และสิ่งที่สำคัญก็คือ น้ำตาลนะคะ ตัวนี้ก็แล้วแต่ว่าใครชอบหวานน้อยหวานมากเนาะค่ะเนาะ เราก็จะใส่ เราก็จะเอาถ้วยที่เราตวงเมื่อกี้ตวงแป้งนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่น้ำตาลไปประมาณ ช้อนครึ่งหน่อยๆนะคะ ช้อนตวงนี่เราเอาช้อนตัวเดียวกันเลยกับที่เราตวงแป้งนะคะ หรือใครจะกะเอาเลยก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหา คือจริงๆแล้วเราจะต้องผสม เอาน้ำมันพืชหรือว่า เป็นเนยก็ได้นะคะ ผสมลงไปด้วยเผื่อที่ เขาจะได้ไม่ติดฟอร์มเวลาเราเอาเข้าเตาอบนะคะ แล้วก็คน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 ให้มัน เข้าๆกันนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ คือสุจะไม่ใส่ ไอ ใส่เนยหรือว่าใส่ แต่สุจะใส่เป็น เขาเรียกอะไรบ้านเรา เมืองไทยไม่รู้เรียกอะไรนะคะ จะใส่เป็นแบบ แต่ไม่ใช่กะทินะคะ อันนี้ไม่ใช่กะทิ มันจะเป็นแบบที่ครีมในเวลาเราใส่กินกับกาแฟนะคะ มันก็จะได้รสเข้มข้นไปอีกแบบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเราใส่ฟอร์มแล้วทำออกมาเลยนะคะเอาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการหยอดนะคะ อุ้ย เราก็ไม่ต้องใส่เต็มนะคะกะประมาณสักเลยครึ่งขึ้นมาหน่อยๆนะคะ เราก็จะทำการหยอดแบบนี้นะคะ จนกว่าจะครบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยเอาเข้าเราก็หยอดเกือบจะเสร็จแล้วนะคะ เกือบจะเสร็จแล้ว รู้สึกว่าแป้งเราจะ มีเหลือหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ทยอยใส่ให้มัน ได้น้อยมากที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีในเตาอบนะคะ นี่คือเราก็ใส่ในเตาอบแล้วนะคะ เราใช้ความร้อน ประมาณ 170-80 นะคะ ใช้ความร้อนประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เรามารอดูกันนะคะ ตอนที่เขา สุก ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงโอเคนะคะ เพื่อนๆคะตอนนี้ เค้กกล้วยไข่ของเราก็ เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะออกมาจากเตาอบแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หน้าตาน่าทานไหมเอ่ย ที่เห็นเรือนนี้ไม่ได้ไหม้นะคะไม่ได้ไหม้ โอเคนะคะเป็นอันว่าเค้กกล้วยไข่ของเราหน้าตาออกมาก็เป็นแบบนี้นะคะ จะขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ Thank you everyone. Thank you everybody so from watching our support my channel. Thank you so much. Bye bye.